จ้ามื้อนี้ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yaiban พาเฮ็ดพาสร้างเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งชีวิต
เออเออ
อีสานบ้านเฮามาหาอยู่หากินพี่น้อง ชีวิตหาอยู่หากิน นี่เพิ่นมาใส่กุ้งจ้ามาใส่กุ้ง ก็ได้กุ้งได้หอย
ว่า
นี่นี่ตุ้มเพิ่นตุ้ม เพิ่นเฮ็ดตุ้มยังแบบนี้จ้านี่ตุ้มที่เพิ่นปักไว้นี่ เป็นตุ้ม ตุ้มดัก ดักกุ้งจ้าดักกุ้ง ดักกุ้งพาพาพี่น้องมาเบิ่งสดสดเลยสดสดเลยมื้อนี่ชีวิตได้ขายทุกมื้อติพ่อลุง
ครับพ่อได้ขายพ่อได้ค่าน้ำมันรถค่า
พอได้ค่าน้ำมันรถค่าค่าขนมนมเนย
เออ ค่ากาแฟกาแฟไปละ
ค่ากาแฟ
เออครับ
<laughs> ค่ากาแฟ
ก็ได้อยู่ได้กิน
ได้อยู่ได้กินได้ขายทุกมื้อ
พี่น้อง พี่น้องก็บ่ได้กิน
พี่น้องก็ได้กินน้ำ
อ่า
พ่อลุงว่า
แต่ว่าต้มมาซื้อก็ขาย
มีคนซื้อก็ขาย
ขวาก็ให้
อันนี้ yaiban ก็สิเบิ่งกุ้งอยู่นี่มื้อนี่
ครับ
ขาย yaiban น้ำเด้อ
ครับผม
yaiban ก็สิซื้อกุ้งอยู่
ไปถ่ายอยู่บ้านก็ได้นะพอต้องไปเรียกกันไหม
ต้องเลือกอีกแม่นบ่
ครับเรื่องอีกยังจะบักหอยจะยังแกมกันจ้าสายอยู่
โอ้แม่นแม่นต้องเลือกออก
ต้องไปทำความสะอาดเรียกออกอย่างดี
มันต้องเลือกออก ต้องเลือกออกเอาแต่กุ้ง
ครับไปใส่กุ้งเออปลาพ่อปลากุ้งพ่อกุ้ง
อ๋อนี่เด้พี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะชีวิต อันอีสานบ้านเฮามีความสุข
เออ
ถึงสิบ่ได้รวยอิหยังมากมาย แต่ก็มีความสุขเพราะว่ามันได้อยู่จั่งซี้แหม
เออ
อยู่แบบนี้ ตื่นเช้ามากะ มายามยามแลงกะเอากะปักไว้จั่งซี้หมดมื้อเลยติ
ครับขนาดยังมัดเมียเขาข้างไว้เถอะแรงยังมาใส่เมียนั่น
อ๋อ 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 เอาขึ้น
แรงไปนี่เมียเขาตุ้มอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาขึ้นไว้เฮาจั่งมีเหงี่ยอยู่แม่นบ่ในนี้
ครับอันอันอันตุ้มมันตุ้มจิบที่น้ำอย่างเงี้ยตุ้มกลางโคกับเจ้ามัดเมียนั่น
ติ ต้องใส่เหงี่ยมันแม่นบ่เอาเหงี่ยหยังใส่พ่อลุงนี่
หัวหันปลาดุก
โอ้ หัวอาหาร โอ้ เขาถือกินเขาก็เข้าไปกินแม่นบ่
เออเขาไปกินมันกินเป็น
อ๋อประมาณนี้ประมาณนี้
กินเด้อ
จ้า
กินมาได้มันตอนนั้นมันเกิดกินมันก็ไปไหมมันไหลหลงกินนั่นน่ะ
มันดมกิน
ก็ไปหันเออ
เฮาก็ห่อไว้แม่นบ่ในหั้น
ห่อไว้ห่อใส่ผ้าเขียวไว้
อ๋อห่อใส่ผ้าเขียวคือเฮาห่ออัน
สองมือเปลี่ยนทีหนึ่ง
สองมื้อเปลี่ยนเที่ยหนึ่งนั่นเด้เพิ่นก็ยามจั่งซั้นพี่น้อง ยามไปเรื่อยๆจนรอบหนองพู้นแหมได้หลังละบางหลังก็ได้หลายจ้าบางหลังก็ได้หลายบางบางหลังก็ได้น้อยก็ยามหมดนี่มาร่วมกันก็ได้หลายเอง
บางครั้งก็ได้เกลือนะ หลายเอง
<laughs> หลายเอง
เอาหลายสู่
เอาหลายสู่ชีวิตมีความสุขอยู่อีสานบ้านเฮาพี่น้องจ้าขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอบคุณทุกท่านเด้อขอบคุณทุกท่านเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาลงให้ใหม่อีกมาลงเบิ่งให้เบิ่งใหม่อีกเนาะจ้าเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ